วันนี้มาบอกเคล็ดลับง่ายๆของคนปั้นกล้ามท้องนะคะ มือใหม่ต้องดูนะคะ มือใหม่จำเป็นมากๆเลย ฝึก2ท่านี้นะคะ สร้างความแข็งแรงแกนกลางลำตัวนะคะ ก็คือบริเวณหน้าท้องแล้วก็หลังส่วนล่างนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ใช้ไม้ม็อบเนี่ยแหละค่ะ ง่ายที่สุดละนอนหงายนะคะ ท่านี้จะง่ายมากเลย นะคะ
Hollow body hold.
ยกแขนขึ้นนะคะ เล็กน้อย แล้วก็เกร็งท้องไว้ ยกส้นเท้าขึ้นนะคะ
Underscore core stability.
สำคัญคือต้องกดหลังล่าง ให้ติดพื้นให้มากที่สุดนะคะ อย่าให้หลังล่างเนี่ยมีช่องว่างหรือว่าโค้งงอเด็ดขาดเลย เพราะนั่นจะส่งผลให้เราปวดหลังส่วนล่าง ค้างไว้สัก 30 วินาทีนะคะ ถ้าจะให้ยากก็องศาหรือว่าส้นเท้าห่างจากพื้นที่น้อย ถ้าไม่ไหวนะคะ มือใหม่ก็กดหลังล่างให้ติดสำคัญที่หลังล่างเราต้องติดที่พื้นนะคะ ค้างไว้ 30 วินาที สร้างความแข็งแรงแกนกลางลำตัวนะคะ ที่เรียกว่า core muscle เดี๋ยวมีชื่อใส่ไว้ให้หรือว่าวิกิพีเดียลองเข้าไปอ่านดูนะคะ ว่ามีกล้ามเนื้อส่วนไหนบ้าง ท่าที่2นะคะ นอนคว่ำเลยค่ะ แล้วก็บีบสะโพกนะคะ เข้าหากัน แล้วก็เหยียดแขนไปเหนือศีรษะนะคะ หน้าผากติดกับพื้นได้เลยนะคะ แล้วยกส้นเท้าขึ้นเล็กน้อย เกร็งสะโพกหรือว่าบีบสะโพกนะคะ บีบก้นเข้าหากันหรือว่าขมิบก้นเข้าหากันเลยนะคะ เกร็งไว้นะคะ ยกแขนลอยจากพื้นนะคะ ให้หัวไหล่นะคะ สูงประมาณเท่ากับใบหูเรา แขนนะคะ หัวไหล่บริเวณแขนนะคะ แล้วก็ยกส้นเท้าเหนือจากพื้นค้างไว้ 30 วินาทีเช่นกัน เป็นการสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อนะคะ แกนกลางลำตัวนั่นเอง มีวินัยนะคะ พี่รุ้งเป็นกำลังใจให้ นี่คือท่าพื้นฐานที่คนอยากมีซิกแพคนะคะ ควรจะเริ่มต้นและฝึก ค่อยๆทำไปนะคะ วันหนึ่งความสำเร็จจะมาเอง ขอให้คุณมีวินัยอย่าท้อนะคะ ไม่มีสิ่งใดที่ง่ายบนโลกใบนี้ แล้วไม่มีสิ่งใดที่ยากที่สุดเกินความสามารถ ถ้าคนนี้ผู้หญิงคนนี้ทำได้นะคะ ทุกคนที่ชมพี่รุ้งอยู่ทำได้เช่นกัน